มีลูกคนไหนบ้างที่เคยถามแม่ว่า แม่จ๋าแม่หนักไหม แม่จ๋าแม่เหนื่อยไหม แม่จ๋าแม่ลำบากไหม แม่จ๋าแม่ทรมานไหม คำเหล่านี้ ไม่เคยหลุดออกมาจากปากของลูกเลยแม้แต่สักคนเดียว เห็นมีแต่แม่เท่านั้นที่คอยเฝ้าปรนนิบัติลูก อยู่ในท้องของแม่ทุกเช้าทุกเย็น แม่เฝ้าทนุถนอมมาตลอด ความรักใดไหนเล่าเท่ารักลูก จิตพันผูกเลือดเนื้อสืบเชื้อสาย เป็นความรักบริสุทธิ์ทั้งใจกาย เป็นเครื่องหมายประจักษ์รักซื่อตรง ลูกของแม่นี้แม่รักยิ่งกว่าชีวิต รักด้วยจิตเป็นมิตรใจยิ่งไหลหลง รักลูกรักปักใจไว้มั่นคง ลืมไม่ลงรักลูกไปทุกครา มาเถิดหนาลูกคนดีสุดที่รัก มารู้จักรักของแม่แผ่ไพศาล มาทำจิตจำเริญเดินสายกลาง รักไม่ห่างจากใจในชีวิน เมื่อลูกอยู่ในท้องครบกำหนดแล้ว9 เดือน แม่ก็เริ่มรู้สึกเจ็บปวด เจ็บเหมือนใจจะขาด แม่รู้สึกเจ็บปวดเป็นยิ่งนัก แต่แม่ก็พยายามอดทนไว้ แม่ทนเพื่อลูกรัก เพื่อชีวิตของลูกน้อยในท้อง ในวันที่แม่คลอดลูกนั้น แม่จะร้องไห้ครวญครางอย่างโหยหวนเพราะความเจ็บปวด ทั้งบิดกายด้วยความทุรนทุราย เจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมาน อย่างไรก็ตาม แม่ก็ยังทน ทนต่อทุกขเวทนาที่แม่ได้รับ แม่ต้องดิ้นอย่างทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสปานใจแทบจะขาดตาย แต่แม่ก็ยังทนได้ แม่ทนเพื่อลูกรัก วันเกิดของลูกจึงเกือบคล้ายวันตายของแม่ เพราะแม่ต้องยอมเอาชีวิตเข้าเสี่ยงให้ได้มาซึ่งลูกอันเป็นสุดที่รัก มีลูกบางคนเนี่ยพอถึงวันเกิดพากันจัดงานเลี้ยงอย่างใหญ่โตมโหฬาร สนุกสนานกับแขกที่เชิญมามากมาย แต่ก็ลืมใครบางคน ที่ให้ชีวิตก่อกำเนิดเกิดตนมา นักปราชญ์จึงได้ผูกคำประพันธ์ไว้น่าคิดว่า งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้รุ่มหลง ทั้งราบยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงาน่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหาย โอ้วันนั้นเป็นวันอันตราย แม่ข้อสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่มิได้บ่น ต้องอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ไฉนจึงเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า คำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมา ให้มารดาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้ เลิกจัดงานวันเกิดกันเสียเถอะนะ ควรที่จะคุกเข่ากราบเท้าแม่ ระลึกถึงพระคุณแท้ อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัว ลูกๆที่รักทั้งหลาย แต่พอแม่ได้คลอดลูกออกมาแล้ว แม่กลับลืมความเจ็บปวดของตนเอง เพียงเมื่อได้เห็นใบหน้าของลูกน้อย แม่ก็ปลื้มใจชื่นใจ และรำพึงอยู่ในใจว่า ลูกของแม่ปลอดภัยแล้ว เราได้เห็นลูกแล้ว แม้ว่าชีวิตของแม่จะดับดิ้นสิ้นอยู่ตรงนี้ก็ตาม ขอให้ลูกของแม่ปลอดภัยก็พอใจแล้ว นี่แหละคือน้ำใจของแม่ น้ำใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง น้ำใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน น้ำใจแม่สะอาดแท้เกินสิ่งใด น้ำใจแม่มีไว้เพื่อลูกทุกคน แล้วแม่ก็สวมกอดลูกไว้ในอ้อมอก ลองนึกดูเถิดว่า แม่ของเรานั้นรักลูกขนาดไหน เพื่อชีวิตของลูกแล้วแม่ยอมสละได้ทุกอย่าง จะมีลูกสักกี่คนที่รู้ซึ้งและคิดถึงความยากความลำบากของแม่ มีลูกคนไหนบ้างเคยถามแม่ว่า แม่จ๋าแม่หนักไหม แม่จ๋าแม่เหนื่อยไหม แม่จ๋าแม่เจ็บไหม แม่จ๋าแม่ทุกข์ไหม คำพูดเหล่านี้ไม่เคยหลุดออกมาจากปากของลูกเลย เห็นมีแต่แม่เท่านั้นที่คอยเฝ้าปฏิบัติลูกทุกเช้าทุกเย็น คอยเฝ้าถามลูกอยู่เสมอว่า หิวไหมลูก เหนื่อยไหมลูก ต้องการอะไรอีกไหมลูก ลูกๆที่รักทั้งหลาย ลูกเห็นไหมว่า แม่นั้นรักลูกขนาดไหน เพื่อความเจริญของลูกรักแล้วแม้ชีวิตของแม่จะดับดิ้นสิ้นไปก็ตาม แม่ก็ยอมเสียสละให้ลูกได้ แล้วจะมีลูกสักกี่คนที่จะยอมเสียสละชีวิตของตนเพื่อแม่บ้าง ท่านจึงบอกว่า ไม่มีน้ำนมชนิดใด ที่จะหวานปานน้ำนมของแม่ ไม่มีผ้าห่มผืนใด ที่จะมีความอบอุ่นเท่ากับอ้อมอกของแม่ ไม่มีความรักใดที่บริสุทธิ์จริงใจเท่ากับความรักของแม่ เห็นมีแต่ลูกบางคนเนี่ยพอโตขึ้นมาแล้ว ก็พากันเมินหน้าหนีแม่ ทอดทิ้งให้พ่อแม่ว้าเหวอยู่ตามลำพัง และแล้วก็เรียกพ่อเรียกแม่ของตัวเองอย่างกับหมูกับหมา ดูถูกพ่อดูถูกแม่ของตัวเอง ว่าเป็นคนงี่เง่า ว่าเป็นคนไม่ทันสมัย พ่อแม่เรียกใช้งานก็ไม่ได้ แนะนำพร่ำสอนอะไรก็ไม่เชื่อฟัง หาว่าคอยจ้ำจี้จ้ำไชเป็นคนแก่ขี้บ่น ทั้งที่พ่อและแม่เนี่ยปรารถนาดีต่อลูก ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องของแม่ แต่พอลูกเกิดมาแล้วเจริญเติบโตขึ้นมาแล้ว ลูกกลับมาประณามว่าแม่โง่แม่ไม่ทันสมัย แม่ใจร้ายแม่ขี้บ่นแม่เลวทรามแม่ลำเอียง นี่คือลูกบางคน พ่อกับแม่เนี่ยพูดดีๆ กับด่าท้อต่อว่าแม่ว่าพ่ออย่างเสียเสียให้หาย ลูกบางคนเนี่ยไล่พ่อไล่แม่อย่างกับหมูกับหมา ทั้งที่พ่อและแม่เลี้ยงดูมาด้วยความรักด้วยความอบอุ่น ส่วนลูกบางคน พอพ่อแม่แก่ชราลง กลับไล่ท่านออกจากบ้าน หรือพาไปอยู่บ้านพักคนชรา ทั้งพ่อและแม่เลี้ยงดูมาด้วยความรักและความห่วงใย ตั้งใจดูแลคอยป้องกันภัย ไม่ยอมให้ยุงไรมาไต่ตอม หรือสิ่งใดมาทำอันตรายลูกน้อยของแม่ได้ ท่านยอมส่งเสียให้ได้เรียนหนังสือ เพื่อหวังว่าลูกจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้ามีอนาคตที่สดใส จะได้ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานเหมือนอย่างกับพ่อและแม่ พ่อกับแม่ลำบากมาพอแล้ว พอกันทีกับความยากจนความลำบาก ไม่ต้องการให้ลูกๆต้องมาลำบากเหมือนอย่างกับพ่อกับแม่ พ่อแม่ซึ้งแล้วกับความยากจนความลำบากนั้นว่ามันเป็นอย่างไร พ่อแม่ได้รู้รสชาติแล้วไม่ต้องการให้ลูกมาลำบาก พ่อแม่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก นี่หรือลูกที่รักของพ่อของแม่ ทำไม ถึงว่าพ่อแม่อย่างนี้ ทำไมถึงทำกับพ่อกับแม่อย่างนี้ ทั้งที่แม่เฝ้าทนุถนอมมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ เปรียบดังแก้วตาดวงใจของพ่อและแม่ ทำไมถึงแสดงกิริยามารยาทอันต่ำทรามต่อพ่อต่อแม่ได้ถึงเพียงนี้ ลูกบางคนเนี่ยตบตีพ่อแม่ ทำร้ายพ่อแม่ด้วยของแข็ง ด้วยคำพูด ด้วยสายตา และด้วยกิริยามารยาทที่ต่ำทราม เหยียดหยามพ่อแม่ตัวเอง จนพ่อแม่เนี่ยต้องหวานอมขมกลืน น้ำตาตกใน เจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจเป็นที่สุด จนบางครั้งพ่อแม่บางคนเนี่ยช้ำใจตายไปก็มี อย่างนี้หรือคือลูกที่พ่อแม่ทนุถนอมมาตลอด ลูกเป็นอะไรไปหรือลูก ทำไมถึงทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้ แต่พ่อกับแม่ทำกับลูกของแม่ไม่ได้ทำไม่ลง เพราะว่าแม่นี้รักลูกเป็นห่วงลูก แม้ว่าพ่อแม่จะเจ็บปวดรวดร้าวสักเพียงใดก็ตาม พ่อ